มา
ไฮโซ
คา
แฮปเพนิ่ง
ค่ะ ทำท่าด้วยสิ
ไม่ทำละ
<laughs> คาร่าเดลาวินนะคะ ตอนนี้ฮอตจริงๆ ล่าสุดได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแซงโลรองด้วยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและเซเลบริตี้ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ สาวคนนี้นะคะ คุณมิ้งณัฐประภาชุนหวันนะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์ปลายจวักมากเพราะเธอนี่ชอบเข้าครัวเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะค่ะ ฝีมือปลายจวักเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงไหลอีกอย่างของหญิงสาว ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ หญิงไทยส่วนมากก็เริ่มให้ความสนใจกับอาหารมากขึ้นด้วย อย่างมิ้งนะคะณัฐประภาสาวสวยคนโตจากครอบครัวชุนหวัน ที่ถูกปลูกฝังเรื่องการทำอาหารมาตั้งแต่ยังเด็ก ช่วยหยิบจับโน่นนี่ในครัว จนตอนนี้นะคะเลยกลายเป็นคนรักอาหารไปโดยปริยายแต่เห็นแบบนี้เจ้าตัวแอบกระซิบมาว่ามีแอบชิมไปทำไปบ้างจนน้ำหนักเริ่มขึ้น เลยตัดสินใจทำแต่ให้คนรอบข้างชิมแทนค่ะ
เออก็ทำแล้วก็ <laughs> คนที่บ้านนี่แหละต้องรับชิมไปแล้วก็ส่งให้บ้านข้างเคียงญาติๆอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วนะคะส่งแล้วไม่ก็ให้เพื่อนบ้างถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยตอนนี้ทำทุกวันเลยจนกระทั่งก็เลยส่วนมากชอบทำอาหารเช้าอะไรเงี้ยก็เลยทำเป็นแบบ breakfast blog ขึ้นมาเป็นบล็อกเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ยแต่ก็มีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่อาหารเช้าอย่างเดียวอะค่ะชอบทำหลายอย่างจริงชอบทำแบบ French toast แพนเค้กมัฟฟินอะไรเงี้ยอบอะไรเงี้ยค่ะคือตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าเราแบบตัวเองอินอาหารขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอคือเป็นคนเห็นใครทำอะไรก็อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปเล่นในครัวตั้งแต่เด็กคือทางบ้านทางทางบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเน้นทางอาหารอยู่แล้วค่ะแล้วตัวคุณแม่เองเนี่ยชอบทำมากก็จะขอไปเป็นลูกมือเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนวันหนึ่งก็แบบ ไม่รู้ก็คือกว่าจะรู้ตัวก็คืออินไปแล้วอ่ะแล้ว
น่าทานมากเลยทีเดียวนะคะ มีหวังได้เปิดร้านอาหารเร็วๆนี้แน่นอนเลยนะคะ